เป็นทางโอ้ เราไปหาที่นั่ง
สวนเฉลิมพระเกียรติเขาวง
ค่ะ
มาเข้าห้องน้ำครับ
อ
ไปืวะ
ม
สลานี่กันเลยตัว แล้วจะไปหาเลาะ จะขึ้นไปทั้งเทิงเห็นไหม
เฮ้ย ตะกร้าใหญ่ ว้าว
ใส่แตงโมได้หลายหน่วย
ที่เข้าห้องน้ำเดียว ตอนนี้นะคะ มืดฝนกำลังมานะคะ โอ้ยนะคะ ธุระเรายังไม่เสร็จเนาะนะคะ เราจะได้กลับไหมเนี่ยนะคะ ดูเลยค่ะนะคะ นี่คือ สวนนะคะ สาธารณะเนาะนะคะ ที่เขาวงนะคะอำเภอเขาวง สงสัยที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่เต้นอาราบิกหรือเปล่านะคะ
กูไม่ยังดอกค่ะนี่นะเห็นไหม
ยัง
อันแถวบ้านเขามีแบบนี้พามุกมาเล่นจังนะ
ปานไหนกกตูมใช่ไหม
อืม ใหญ่มันอยู่เขาวงบ่
อืม อ่อน
อันนั้นได้ใส่อยู่ถนนนะ ได้จังเลย
จัก น่าจะเป็นถนนอ้อมอ้อมเหมือนเขตชลประทานหรือเปล่า
ไปย่างไปเบิ่งไป ขี่รถไปกันเลยตัวนะ
ได้เลย เดี๋ยวเขายังขี่ไปเลย
แปดนาทีแล้วก็จะมาโหลดคลิป จะมานั่งอยู่นี่ล่ะ
โหลดน้ำผึ้งก็ได้ ได้ ไป
แล้วจังพา เอฟ ซี มากินมะม่วงเขียวเสวย เห็นไหม เป็นต้น
ไม่น่าจะขึ้นได้ ขี่ไปก่อน
คืออะไร อันนี้คืออะไร
นี่คืออะไร นี่มันบันไดทางขึ้น โอ้ อุ้ย มองพระเจ้าสั่งผิดทางหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะ ซับเพิงเมืองเขาวง เราไปดูกันนะคะสิ นี่ค่ะ ว้าว อาจจะเป็นบันไดทางขึ้นนะคะ ไป ซับเพิงเมืองเขาวง
อ๋อ อันห้วยที่เขาเห็นนะ
อ่า ห้วยนี้จริงๆนะคะ มันก็จะเหมือนเขื่อนชลประทานที่เขาเอาไว้สำหรับอ่าลอยกระทง หรือทำกิจกรรม เนาะ
เอาให้ให้นะแม่
โอ้ เห็นหน้าซิมิดอน เอาบอกให้ทำหน้าซิมิดอน อ๋อนั่นละ หมวกกันน็อกก็บ่ถอด
ตอนนี้ยังร้อนแดดเนาะ
อีหยังนะดีคือเต่าเนาะ
ใช่
อู้น มันเกาะอ่ะ อุ้ย งั้น เอฟ ซี ชมหน้านี้นะคะ อันนี้คือมืดฟ้ามัวดินมานะคะโอ้ย บัดนี้ ฟ้าก็ร้องมาด้วยโอ้โห ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ
อย่าห้ามอย่าห้าม
ทุละ
อย่าห้าม
ไม่เคยห้ามนะคะ เดี๋ยวจะช่วยนะคะ จะช่วยถีบเนาะ
อย่าห้ามอย่าห้ามนะอย่าห้าม
โอ้ย ถ้าแอลเห็นภาพนี้แอลจะไม่ช่วยนะจะถีบเลยค่ะเนาะต้องช่วยช่วยอีกแบบหนึ่งนะคะ <laughs> น้ำก็ น่าจะลึก พอสมควรอยู่
เลิกดอกเบิ่งแนวมันต้นมันปลูกอยู่
จากเดี๋ยวเนาะ พูดถึงเรื่อง
น้ำลึก
หมูมากน้ำเนาะ ย่าน
น้ำลึกมันก็ใสตัว
บรรยากาศดีๆนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะนะคะ เที่ยงเที่ยงเรามาอยู่ตรงนี้โอ้ยนะคะแดดก็มา
ฝนกำลังมา
ฝนก็กำลังจะมานะ เราต้องลงแล้วค่ะนะคะไม่ได้ละ ระวังแดดกับฝนนี่เราต้องกลัวฝน โอ้ยมันประตูทางลงเลย ถ้าปลูกต้นไม้ใส่เนาะ สีงามเนี่ย มันจะเป็นซุ่มเลย เพื่อนก็น่าจะปลูกกันแหละแต่มันเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
ถ้าปลูกอย่างมา จะปลูกแบบนี้วันนะครับ เนี่ยเราหาหาหาแนวมาประดับอยู่ มีงาน
อืม ลมแรงมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ
สบายแสง เห็นว่าเนี่ย
อืม
เวลาจัดงานครับ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าธุระเราเสร็จแล้วก็จะกลับนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายบัตรประชาชนที่อำเภอ คือคือบ้านบ้านทรงไทยคือบ้านที่เจ้าแสดงหนังอีหลีว่ะ มาเราไปเข้าร่มกันเถอะ ไปกินหมากนั่นเนาะ สนใจอยู่ที่ว่าเกิดเพี้ยนมามาเนาะ
กับคือเดี๋ยว
โอ้ ไปซื้อตัวดี เราต้องบริหารให้ก๋วยเตี๋ยวย่อยนะตอนนี้ โอ้ย ลมแรงมากเลย
นี่เป็น
เข้าใจเข้าถึงเข้าใจพัฒนา
แต่ว่าตรงนี้ ประมาณแบบ
ส่งเสริมศิลปาชีพ
โอท็อปหรือเปล่า
ประมาณนี้มา ไม่ไม่เปียก ไว้ไว้รับ อืม ไป เราต้องหลบฝนก่อนนะคะตอนนี้นะ ไม่ได้ค่ะ อืม อืม ตะยานแท้ นั่นจะเป็นสำหรับคนสิมาพักผ่อน ผ่านไปผ่านมา ขับรถมาพักของลงของน้ำเนาะ นะคะอย่างเช่นเรานี่แหละ เราก็พักผ่อนก่อน ก่อนกลับนะคะ ฝนตกแล้วคงกลับไม่ได้ละดูละ อืม ถามว่าที่นี่บรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีนะคะ ลมพัด
พักผ่อนต้องหย่อนใจพร้อมนะ
ลมพัดเย็นดีเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ